สวัสดีครับ เซลกานะครับผมจากคูโบต้าศรีสะเกษเลาเจริญนะครับ สาขาอำเภอกันทรารมนะครับ มื้อนี้เสาร์วันอาทิตย์ <laughs> ยี่สิบ ตุลาคมนะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด วันหยุดเด้นะครับแต่เอื้อยเพิ่น อยากได้วันอาทิตย์ เราบ่ว่างนะครับ เราเห็นงานเดี๋ยวเราเห็นงานบ่มีปัญหาครับก็เลยบอกนัดป้าเดชมาไปส่งให้ผมแต่เสาร์แน่ว่าซั่น <laughs> มาตรฐานคือเขาครับ ของแท้แฮง เป็น ดี ซี เจ็ดสิบ จี Pro นะครับ ของ พี่วีรศักดิ์นะครับ อยู่บ้านโนนดังตำบลหนองแก้วอำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกษ นะครับ มื้อนี้ไทยเอาแต่แต่อยู่ร้านเลย ป้าเดชเราสิฝากไปส่งให้เป็นวันหยุดเรานะครับ รบกวนเรามื้อนี้ <laughs> นาเกี้ยวครับบ่มีปัญหานะครับ แจ้งเซลกาได้นะครับ โอ้น้ำย่อยสดๆ เมื่อเช้านี่ฝนตกนะครับ อยู่กันถล่ม เพิ่นเป็นลูกค้าเก่าเกรด A พัดนะครับ A พัดก็คือ สาม A บวก <laughs> มาตรฐาน นี่ เดี๋ยวส่วนรายละเอียดค่างวดเซลกาจะไปบอกสู่ฟังอยู่บ้านอีกเทื่อนึงนะครับ นี่มาตรฐานบ่ ครับเอาพอกันอยู่บ้านลูกค้าครับ เอานะครับ มาหอดบ้านไอ้เราเดี๋ยวเราออกไปลัด <laughs> เขามาบ่ได้นะครับ มันกวาง เพิ่นน่าจะ โอ้เพิ่นจะเอาเขาไปค้างนี่ ดี ซี เจ็ดสิบ จี Pro นะครับ ราคาเงินสดอยู่หนึ่งล้านหนึ่งแสนสี่หมื่นแปดพันนะครับ ใบใหม่เต็มเลย <laughs> เอ๋เราก็ไทยกันเด้เราก็เห็นลง YouTube เพื่อนนี่ เนี่ยนะครับ มาหอดแล้ว เพิ่นอยู่ทงหน้าเลยโอ้บรรยากาศดีแฮงนะครับ ปกติทางเขาเขาทางนี้ประมาณห้าร้อยเมตรนะครับ แต่มันเขาบ่ได้ต้องอ้อม <laughs> อันนี้เพิ่นเป็นลูกค้าเกรดนะครับ ลูกค้าเกรด A พัดครับ สาม A บวก เพิ่นดาวอยู่ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสามพัน บาทนะครับ เซลกาซอยเพิ่น เต็มสเต็ปเลยนะครับ เจ็ดหมื่นห้าพัน <laughs> มาตรฐานวะโอ้ เพิ่นเอางวดหกปีนะครับ เป็น บ่แม่นหกปี เออหกปีนั่นแหละนะครับ เป็นหกสิบเอ็ดงวดนะครับ ปีที่หนึ่งหอดปีที่ห้านี่แบ่งจ่ายนะครับสามงวด มกราคม หกหมื่นห้าพันสามร้อยแปดสิบเจ็ด บาท กุมภาพันธ์ หนึ่งแสนแปดหมื่นเจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า บาท แล้วก็มีนาคม สี่หมื่นสามพันห้าร้อยเก้าสิบเอ็ด บาทนะครับ งวดย่อยเดือนละ สามพัน ตัวนี้ห้าปีนะครับ ปีที่หกสิเป็น สองแสนหนึ่งหมื่น เจ็ดพัน เก้าร้อยห้าสิบแปด บาทนะครับ ปีสุดท้ายสิเป็นร้อยเปอร์เซ็นต์ พอเราวัดเราสิเซ็ตเทนเหลือเลย
นี่ครับเดินหน้าถอยหลัง
อืม
เนี่ยตัวนี้ซ้ายขวาครับ ขึ้นลง
เดี๋ยวผมสิเบิ่งสเปคมันให้พอ <laughs>
บิดบ่ครับ
บิดบ่ เม็ดเก้าสิบบ่
บิดบิดครับบิด
โอ้ยใบใหม่ ใบขี้เล็กตัวนี้
หลายบทดอกกับบ้านนันบัด
เป็นยังไง ของแท้
แต่ว่าผมว่าแพ้แต่จะบีบเนี่ยบ่หอรู้เลยหอรู้เลยบ่ครับบ่หอถึงรู้เลยบ่
สองเส้น
บิดมันบ่ครับบ่
อุ้มตันหนึ่งนะครับสำหรับเจ็ดสิบ
ครับสองเส้น
เปียกพอดีเปียก
อ่าหอหอรู้เลยบ่ครับ
ติด
โอ้บ่เป็นหยังผมนึกว่าหอดอีกบ่แต่บีบหอดนี่บ่เป็นหยัง
บ่เป็นหยัง
แม่นครับแม่น ติดหนีบ่ดีครับบ่ติดหนีโอเคได้ได้ครับ
โอ้เราเห็ดเทนเหลือรถไถครับแล้วมีเทนเหลือรถไถ
ครับใจ
แม่นครับแม่นบ่แต่ผมว่าจะไปหอดมองรู้เลย
ลูกค้าไม่ดาว สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ สามสิบเปอร์เซ็นต์ สามแสนสามหมื่นเก้าพัน นะครับ บ้านในหักซอยดาวบ้านในหักส่วนลดนะครับ ลูกค้าเก่าที่บ่แม่นเกรด เอ เอ พัดนะครับดาว ยี่สิบเปอร์เซ็นต์
ต้นเม็ดเท่าไหร่ครับ
อืม
ต้นเมตรเป็นสิบสี่ประมาณ
โอ้ได้ได้
<laughs> เหลืออีก ของคุณพ่อสมานพ่อใหญ่สมานไอติมเพิ่นว่า อยู่อำเภอวารินนะครับ ท่านหนึ่ง ของอ้ายทรายเพิ่นทั้งสุรินทร์คันหนึ่ง ครับ บ่ทันได้ฮู้ว่าจะส่งมื้อใด
บ่เกี่ยวมาเฮ็ดงาน
<laughs> บรรยากาศดีแฮะนะครับทางเขามาเป็น International สี่สี่ศูนย์ เอาทาแห้ง เป็นเฟือง เพิ่งเคยเห็นนี่แหละครับไกลๆ เห็นแต่ในคลิป ของคูโบต้าก็ มีนะครับ <laughs> สี่แสนสี่หมื่นห้าพัน นะครับ ดาวเตโตมันนั่น หกหมื่นบ่ครับหรือห้าหมื่นเจ็ดนี่แหละครับงวดก็จะเป็น รายหกเดือน ถ้าเป็นดาวซ้ำนี่นะครับงวดย่อยเดือนละ หนึ่งพัน บาทนะครับประมาณนี้ เอานะครับ สำหรับลูกค้าท่านใดสนใจนะครับลืมบอกโปรโมชั่นแท็กเตอร์ให้ฟังนะครับ แท็กเตอร์ แอล สี่สิบ แอล ห้าสิบ แอล สามสิบสอง แอล สี่สิบ ฟรีดาวนะครับ แอล ห้าสิบ ดาว ห้าพัน <laughs> สามสิบสองงวดก็อยู่ประมาณ แปดหมื่นแปดพัน นะครับ สี่สิบอยู่ แสน เอ็ดนะครับ <laughs> ห้าสิบนี่ดาว ห้าพัน นะครับอยู่แสนสี่นะครับ อุปกรณ์สามชิ้น ห้าสิบสองว่าจะเปิดตัวเดือนพฤศจิกา ได้ยินว่าสิเลื่อนออกไปนะครับเป็นกลางปีหน้ายังบ่ทันได้เปิดนะครับ ส่วนสามสอง สี่สิบ มาแน่นอนนะครับแต่ว่าราคาจะเพิ่มขึ้น อีกนะครับ สู่ตัวเก่าบ่ได้เนาะบ่ได้เปลี่ยนอิหยังหลายนะครับเปลี่ยนแต่ฝากระโปรงสำหรับสามสอง สี่สิบอย่างอื่นกับเครื่องยนต์เหมือนเดิมนะครับ ส่วนห้าสองกับเพิ่นเลื่อนเปิดตัวออกไปได้ยินข่าวมานะครับเดี๋ยวถ้ามีจังไดเซลกาแจ้งให้ทราบอีกรอบหนึงนะครับเอา พอหอมปากหอมคอสำหรับคลิปนี้ ก็สิเอาไว้เพียงส่ำนี้ซะก่อนนะครับพ้อกันใหม่คลิปหน้านะครับขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ